ปุ๊บปับปุ๊บปับเปลี่ยนแล้วไม่เอาแล้วโอ้โหไม่มาเลย
สวัสดีครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับ
หายอยากเลย
ช่องชินโจมอเตอร์คอร์นะครับ
นานๆทั้งคืนเลย
วันนี้อาจารย์เข้มทำอะไรครับ
เปลี่ยน
ติดสติกเกอร์ครับ
เอฟ ซี หลายท่านที่บอกว่า มีอาจารย์สมชายอาจารย์ไก่แล้ว บอกชินโจว่าอย่าลืมอาจารย์เข้มนะครับ จริงๆแล้ว เขายังเป็นอาจารย์เป็นพี่กันน้องกันอยู่เหมือนเดิมก็เจอกันตลอด แต่บางท่านที่ว่าอาจารย์เข้มไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยเพราะอาจารย์เข้มมีภารกิจต้องทำงานลูกค้าเยอะครับ ครับ ท่าน เอฟ ซี ที่บอกว่าชินโจ อย่าลืมอาจารย์เข้ม อย่าลืมบุญคุณอาจารย์เข้มนะไม่เคยลืมครับชินโจไม่เคยลืม
เรียกให้ถูกเลยครับผู้กองเข้มครับผม
อ่า
เรียกให้ถูกเลยครับผู้กองเข้ม
แถวเด็กแถวเพชรบูรณ์ตอนแข่ง ที่เพชรบูรณ์นะครับลมศักดิ์ เขาเรียกว่าผู้กองเข้ม
ไม่รู้ได้ยศตอนไหน
เออ เป็นเป็นพ่อชินโจด้วย
พ่อชินโจ
อืม วันนี้ก็ อาจารย์เข้ม สายสัมพันธ์กับชินโจนี่ก็สิบกว่าปีแล้วครับสิบกว่าปี ถ้าไม่รวมชินโจอยู่ในท้องก็สิบเอ็ดปีครับ อันนี้เพื่อนตูร่มบินครับมาทำ ประตูให้ อันนี้ พี่สมชาย สมชาย ก็แกอยากได้นามสกุลสนยากสนเย็นผมก็ตั้งให้
สอนไม่รู้จักจำด้วย ไอ้นี่เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องดักหน่อยนะ ผม
นี่
ก็ ชินโจสั่งสติกเกอร์มาใหม่ครับกับพี่ตาลพี่ตาล พี่ตาลที่บ้านอยู่ตรงข้ามกับพี่ไก่ฮอนด้าครับ
พี่
สติกเกอร์เก่าชินโจแล้วล้างวันนี้ ฮัสวันหน้าคันนี้ได้มาจากบ้านดิกกี้ครับคุณบุ๋มกับคุณดิกกี้ ปี ปีสิบหกครับ
ไม่ไม่เกรงใจผมจะรื้อทั้งคันแล้ว
ครับจริงจะทำสีใหม่แต่ว่า
จะรื้อทำสีใหม่สีเฟรมใหม่แล้ว
วันนี้อาจารย์เข้ม
โจไม่ยอม
พี่ไก่ส่วนพี่เอสนั่นเดินทางไปปีใหม่
ให้ทางตู่ครับ
ที่ต่างจังหวัดครับ
ไม่ให้ตู่นะ
วันนี้พี่ไก่สายลวดซอยสิบพี่สมชายก็
ตามแล้ว
เปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าล้อหลังเปลี่ยนลูกปืนคอช่วงบนช่วงล่าง แล้วเราเราได้ลูกปืนจากบริษัทปู่เจ้าครับ เราไปชนเลยเอาตัวอย่างไปเทียบได้มาหมดแล้วครับ อายุการใช้งานของลูกปูนเนี่ยมันมีอายุประมาณเท่าไหร่ฮะช่างเข้ม
ไม่แน่นอน
อยู่ที่การใช้งานใช่ไหม
อยู่ที่การใช้งาน
ในการใช้งานแล้ว
แล้วอยู่ที่การล้างอาชีพด้วยครับ พ่นน้ำยาล้างอาชีพไปแล้วทิ้งไว้ ทิ้งไว้นานๆยิ่งซึมเข้าไปทำลาย เราควรพ่นแป๊บเดียวแล้วก็ควรล้างเลย นะครับ น้องจอย เอาน้ำมาให้พี่สมชาย สนยากสนเย็นหน่อย
พอแล้ว
เอามาเลยลูก
แสบคอ
ก็พี่ไก่ตอนนี้ก็นอนแล้วครับพี่ไก่นอนนอนเร็วตื่นเช้าครับ
ช่วงนี้พี่ไก่เครียดครับ
เครียดงานทำไม่ทัน
เครียด เครียดก็จะเอารถครับไม่มี
ครับ
ไม่มีคนช่วย
นี่วันนี้ล้างอาชีพล้างอาชีพนะครับ ก็สติกเกอร์ชินโจจะเป็นคนสั่งเองครับเปลี่ยนสติกเกอร์ไปเรื่อยครับ ไก่งามเพราะขน ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะ ทำนมทำจมูกครับ
คนไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
อ๋อนึกว่าทำนมทำจมูก
ถ้าแต่งไปแต่งมาถ้าแต่งไปแต่งมาแล้วไม่ได้ไม่ได้ดังใจก็โดนผัวตบครับ
เขียนคิ้วบางทีก็ หางคิ้วมีสามสี่หางนะ
บางทีบางทีบางทีหน้าอกแค่สามสิบสามไม่พอใจไปทำแม่งสามเจ็ดเลยสามห้าสามเจ็ดเลย
โอ้ผมคิดเป็นซีซีพี่ สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยซีซีพี่พี่คิดสาม
โอ้ยผม สองร้อยผมสองร้อยห้าสิบซีซีผมเอาไม่อยู่แล้ว
ซิลิโคนมีทั้งเกาหลีทั้งของสหรัฐอเมริกา ใช่ไหมเข้ม
แต่
ไก่งามเพราะคนเอ้ยไก่งามเพราะ ขน คนงามเพราะ
เพราะสัญญกรรม
เพราะศัลยกรรม
สมัยก่อนนี่
งามเพราะคนไก่งามเพราะขนคนคนงามเพราะศัลยกรรม
ตัด ตัดคาง ตัดซี่โครงอะไรนะครับต้องเอากระดูกจริงๆไปศัลยกรรมหมอสมัย
อะไรเสริมดั้งเสริมดั้ง
สมัยนี้ สมัยสมัยก่อนเสริมดั้งนี่ต้องกระดูกจริงๆครับ
ก็ถึงได้มีเพลงไงครับ
ชื่อเพลงอะไรนะ
เอ่อ
ซี่โครงบุญมา
อมตะที่โคมุนมา
ร้องขอสักท่อนนะครับ ซี่โครง ซี่โครง
ผมลืมลืมลืมเนื้อร้องละ
กระดูก โดงโดงและซี่โครงผู้ใด นี่ อันนี้น้องจอยครับ ตอนนี้เอาลูกไปไว้ที่ที่ไหนนะ
ไม่มีครับยังไม่มีลูกยังไม่มีลูก
เอาลูกไปไว้ที่ไหนน้องจอย
โอ้ไปประกาศบอกว่ามีลูกเสร็จเลย
ไว้ที่น่าน นะ
กับยาย
ยายคิดถึงอ่ะขนาดผมไม่ใช่พ่อกับแม่ยังคิดถึงเลยมีอีกคนหนึ่งผมไม่หยิกก็คือลูกน้องจอยส่วนคนผมหยิกก็คนนี้แหละครับ มีแฝดสามคนครับท่านผู้ชม
เฮ้ยชินโจไม่มา
เรียนอยู่พี่เรียนอยู่เรียนอยู่
นี่เลย
นี่ชินโจเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูหยกตัวต่อตัวอยู่ ยังไม่ได้มาช่วยติดสติกเกอร์ สติกเกอร์อันนี้
มัน เล่นใหม่
พี่ เอ่อไม่ใช่พี่ เอ่อน้องชินโจเป็นคนสั่งเองครับ อันนี้เดิมๆเนี่ยครับฮุสมาน่า เนี่ย เดิมๆไปอย่างเงี้ยครับเนี่ย
สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์โบ๊ทรู้สึกจะอยู่ในรถมั้ง ถ้าจำไม่ผิด
ฝรั่งเนี่ยครับเขาแข่งแต่ละครั้งเนี่ยเขาถอด น็อตถอดล้อออกเป็นชิ้นส่วนเลยนะมาประกอบใหม่ แต่ว่าผมอะ พยายามเรียนรู้แล้วแต่ก็ไม่เป็นครับถอดอะไรยังไม่เป็นสักอย่างปะยางผมก็ปะไม่ได้ เออพี่ ถามร็อกช็อปหน่อยว่าไอตัวกัน กันโครงเนี่ยที่เป็นพลาสติกอะผมมีไหม เนี่ย
อ๋อต้องโทรถาม ถ้าไม่มีก็ต้องเป็นต้องหาสติ๊กเกอร์
รถคันแรกของชินโจนะครับเป็นหกชินโจเริ่มขับไม่ได้ขับห้าสิบซีซีขับหกสิบห้าซีซี รถคันแรกก็จำได้ว่ามาจากญี่ปุ่นเบอร์แปดสิบหก ถามว่าเบอร์แปดสิบหกนี่ได้มายังไงเพราะว่า ชินโจซื้อรถต่อมาจากญี่ปุ่นเบอร์แปดสิบหกแล้วก็ใช้เบอร์แปดสิบหกต่อมา วันนั้นจำได้ว่าพาอาจารย์เข้มไปรับมาจากสายใต้ครับ นำเข้าจากญี่ปุ่นนะเบอร์แปดสิบหก
ไม่เพราะว่าตอนนั้นแปดสิบหกใช่ไหม
อ่า
รถรถของพี่ตุน
หกสิบห้าซีซี
สี่สิบสาม
สี่สาม
แล้วคราวนี้มาคูณมามาบวกกันเนี่ยหน้าหน้าบวกหลังบวกเท่ากันเลย
อ๋อไม่บวกกัน
ก็เลยบอกให้ใช้เบอร์นี้
ติดนึกว่าติดนึกว่าติดมากับรถ
ถามว่าเบอร์แปดสิบหกได้มาจากอะไรครับได้มาจากญี่ปุ่นครับ
ติดติดมากับรถแปดหกติดมากับรถพี่
อืม
แปดหกติดมากับรถเลยแต่ว่า พอคันวิบากอ่ะ คันของพี่ตุนอ่ะ
สี่สาม
เอ่อสี่สาม ใช่ไหม สี่สามก็
อืม
แล้วก็มา
สี่บวกสองเอ่อสี่คูณสองก็แปด
คูณคูณสอง จะจับคูณสองเลย คือที่มาของเบอร์นี้
ติดสติกเกอร์ไปมันทำให้สวยจริงนะ นี่ขนาดยังไม่เสร็จเลยนะ นี่ล้างเมื่อกี้ครับล้างล้างเสร็จกันเนี่ยครับ ติด จัสวัน
จัดวันจัดไม่ใช่จัดสรรนะจัดวันต้อง
ขอบคุณ
Just one
เข้า จัดวันเข้ายัง
<laughs>
จัดวันต้องเข้าแล้วนะครับจัดวัน
เข้าไปไหน
เข้าสปอนเซอร์ไงชุดไง
<laughs>
บ้านเราบ้านเราไม่มีไอ้เหี้ยไอ้นั่น
จัดวันก็ทำไอ้จัดการอยู่ไง
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
เพราะทีมตะการเห็นใส่จัดวันทั้งทีมเลย
จัดวันหมดใช่
อืมแสดงว่าอย่างนี้เขาต้องไปเข้าไปหาใช่ป่ะ หรือเขาติดต่อมาเอง
เขาติดต่อเองมากกว่า
เรามี เรามีผลงาน จัดวันต้องเข้าแล้ว
มุสวรรณาคันนี้ครับของชินโจครับได้มาจากบ้านดิกกี้ครับคุณบุ๋ม ปีสิบหก
นาน
ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ไก่สายลวดซอยสิบ พี่สมชายสอนยากสอนเย็น ช่างเข้มโรงกลึงกลางนา
ชื่อนี้ได้มาจาก
พี่เอสบุญดงแข่งครับพี่เอส
แพ้ไปเลย
คนดงแข่งครับเด็กประทายโคราชครับ
อยากให้ร้องให้ร้องเพลงอะไรนะ สอน เออสอนให้สอนสุพรรณ
ข้าวไม่มีขาย
ขณะนี้เดี๋ยวจะเจอเออให้
อ๋อ
นักร้องคนใหม่
สมชายสอนยากสอนเย็น
สมชายสอนยากสอนเย็น
ข้าวไม่มีขาย
ข้าวไม่มีขาย
จัดไปเลยครับสักเพลง ประกอบคลิป ติดสติกเกอร์ครับ จัดเลยครับ
ร้องไงลืมละ ลืมเนื้อแล้ว
ช่างตู่ฟังสมชายก่อนสอนยากสอนเย็น
นักจัดเลย
ข้าวในนาปีนี้ โอ้พี่ไม่มีจะขาย จะขายงัวขายควาย
ควาย
พี่ก็อายคนเขา จะนินทา
อันนี้คือร้องเพลงด้วย
จอยหัวเราะอะไร
ดีนะไม่ทำอาขยะ
เพราะไหม จอยเพราะไหม
เพราะอะไรถึงร้อง
เพราะอะไร ฮะ
เพราะอะไรถึงร้อง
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 ขายเพราะอะไรถึงร้องทำกี่ได้
ขอขอให้จบเพราะอะไรถึงร้องถามว่าเพราะไหมเพราะอะไรถึงร้อง
นอนแล้ว
อ่ะนะ
พักผ่อนกัน
อาบน้ำนะโอเคครับขอขอบคุณช่างตู่เพื่อนตู่พารามอเตอร์ครับ ที่มาทำรั้วเตเลตให้ครับ ก็ตอนนี้นอนอยู่ที่ บ้านน้องชีพครับ
นอนในสวนนอนสวน
นอนสวนครับ
นอนบ้านสวนนอนบ้านสวน
ข้าวไม่มีขายยังไม่จบครับ
ไม่ไหวแล้วครับขายไม่ออกแล้ว ขายไม่ออกแล้วเพราะเพราะอะไรถึงร้อง
<laughs> มีการร้องต่อเลยน้องจอยบอกเพราะอะไรถึงร้อง
จะจะจอยบอกเพราะอะไรถึงร้องจบเลย
เพราะไหมน้องจอยน้องจอยว่าเพราะอะไรถึงร้องนี่ครับสติ๊กเกอร์
แล้วคือน้ำอย่างไรก็น้ำขวดอีก
นี่นะครับนี่นี่นะเพื่อนนี่นะอยู่เนี่ยก็ติดสีฟ้าเอาไปหลายๆคน
ผมยกแล้ว
นี่ติดติดแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ชินโจอันนี้เดิมๆมากับรถอย่างเงี้ย จริงๆไม่ติดก็สวยนะเดิมๆมากับรถ แค่ ไอ้ที่จะติดไรทับเนี่ย ที่จะติด ไอ้ไรทับมันมีลอกๆอย่างเงี้ยหน่อยมันพี่มันมันไม่อยู่
อันไหนอันนี้
เนี่ย เนี่ยเห็นไหม มันมัน
ไม่แต่อันนี้แต่อันนี้น่าน่าน่าจะมีเสริมอยู่มั้ง อันนี้มันน่าจะมีต่ออยู่
ใช่ป่ะ เฮ้ยชินโจหัวเราะเออ ฝั่งนี้ดิเอามาฝั่งนี้ ไม่ใช่
แต่มันมันต้องมีเต็มอยู่แล้ว เนี่ยช่วงนี้
ใช่ป่ะ ที่ต้องปิดพัดลมไหมเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยหัวลง
แม่
เออใช่
นี่ไง
เออใช่ใช่ ใช่จริงๆด้วย ขอบคุณน้องเข้มนะครับที่มาช่วย ขอบคุณพี่ไก่พี่สมชายนะครับที่เปลี่ยนลูกปืนทั้งระบบให้หมดใหม่หมดเลยครับ ไปเอาที่ภูเจ้าครับสำโรงใต้ครับ เทียบเอาไปเทียบได้หมดเลยครับ เป็นรถคันเก่าของชินโจนะครับ เอฟ ซี ที่เห็นรถคันนี้ ข้าวไม่มีขายอีกสักรอบครับ น้องจอยบอกว่าเพราะ
เพราะอะไร
เพราะอะไรถึงร้อง
ไปได้
จอยคิดถึงลูกไหม จอย คิดถึงลูกไหม จอยนี่เหมือนเหมือน
ไอ้ตัวเล็กอยู่นู่นอ่ะ
อ่าคนน่านเนี่ยมีเชื้อสายคนจีนนะครับเนี่ยผิวพรรณดีมากครับคนน่าน
อยู่ไอ้ อะไรนะสุโขทัยอ่ะ
แต่ผมไม่เคยคบคนเหนือเลยครับผมบอกจริง ตั้งแต่ผมเกิดมาจบม หก เนี่ยผมไม่เคยคบคนเหนือเลย สมัยก่อนชอบสาวเหนือเชียงใหม่เชียงรายอยู่ครับ
ทำไมอ่ะถึงไม่
พอทำอะไรกันสองต่อสอง ร้องอยู่นั่นแหละครับ เจ้าเจ้าเจ้า
เอานี่
คือยังไม่ทำอะไรเลยเจ้าเลยครับ คือเจ้านี่
คนเหนือไม่ค่อยน่าคบด้วย
เออมันเจ๊งครับเจ้าเนี่ย
เออคนเหนือไม่ค่อยน่าคบเพราะชอบอู้ ชอบอู้
อันนี้กระเซาเยาเย่เล่นครับเจ้านี่คือ เจ้านี่ก็คือข้าครับอะไรเงี้ยครับ
เจ้า
อ่าแต่คนไทยก็ถือว่าคนจีนก็ถือว่าเจ้าเจ๊งเนี่ย เราล้อเลียนภาษาเฉยๆส่วนนางเข้มเนี่ยชอบมากเลยครับสาวเหนือสาวน่าน
ชอบทุกชอบทุกภาคครับ
ฮะจะ อะไรนะ
ชอบทุกภาคครับ
สปปลาวชอบไหม
โอ้โหเด็ดครับ
นี่ต่อหน้าเมียนะครับ
เป็นการหยอกล้อ
นะ
อยากล้อกันเล่นอยากล้อกันเล่นไม่มีอะไร
อืม จอยคิดอะไรไหมพี่เข้มพูดอย่างนี้คิดอะไรไหม ไม่คิดอะไร อ๋อนี่ขนาดไม่คิดอะไรนะ
คิดจริง
อืม
<laughs> ไม่คิดอะไรแต่คิดจริง
ตอนเดินมาห้างโอ้ชินโจเลิกเรียนภาษาอังกฤษ ตอนสามทุ่มแล้วครับเนี่ยเลิกเรียนแล้วครับเนี่ยครับสามทุ่มมาแล้วครับ เรียนภาษาอังกฤษตัวต่อตัวตั้งแต่ทุ่มครึ่งถึงสามทุ่ม มาแล้วชินโจ
ชินโจมาแล้วชินโจ
มีแอบมีแอบส่องกล้องเลย
นะ เรียนแบบพี่ตู่
ชินโจมาช่วยพี่เขา ปิดเลยชินโจมาช่วยพี่เขาก่อนลูก
คนนี้ ไอ้ซินโจ
สวยอ่ะสติโกชินโจสั่งเก่งว่ะ มันสีสีอันนั้นนี่มันมันเก่ามันพอนานแล้วมันรู้สึกเบื่อนะเข้มเนาะ
ครับ
จะสวยกว่า เค ที เอ็ม อีกนะเนี่ยพี่ว่า
เค ที เอ็ม มัน
โจ เพราะว่าจะสวยกว่า เค ที เอ็ม กันนะเนี่ยนั่นเนี่ยสติกเกอร์เนี่ย
โอสีโตสี มันมืดอ่ะสั่งใหม่ได้ไหม
เอาอีกแล้ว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 
ต้องแล้วอย่างเงี้ยดีนะ ไม่ต้อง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 ผ่าแล้ว
อันนี้น้องชินโจเลิกเรียนแล้วครับ
เดิมๆเงี้ยดีแล้ว
วันนี้ไปเรียน อ่าวันเว้นวันนะครับที่สตรี
พี่เป่าอะไรเกม
เป่าเป่าเขาเรียกไดร้อนใช่ไหม
ใจร้อน
ชินโจช่วยพี่เขาติดแล้วลูก
สั่งมาเพื่อของชินโจเลยเนี่ย
แยกสติกเกอร์
มีโม้อีกแล้ว
ถูกต้อง อันนี้อันนี้ติดคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวก็อีกที
โอ้สปอนเซอร์ไม่มีเลยอ่ะโคตรโล่งเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยสติ๊กเกอร์พี่โบ๊ทอ่ะ
ไม่รู้เอาเอาที่ชิน
อยู่ในรถอ่ะ อยู่ตรงคอนโซลกลางอ่ะ ที่ให้มา
ไปเอามาที่พี่ไม่ได้ล็อกพี่
อ๋อเวลาเลื่อนใช่ไหม ทำไมมันมีลายเหลืองๆอะพี่ เนี่ย มันไม่ได้ติดกันเหรอ
ติด ติดเนี่ยใช้น้ำ
ที่จริงมันต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้
ใส่แฟบใส่น้ำยาล้างจานซันไลท์นิดนึงครับ
ใช่ปะ แต่คราวนี้มันมีหลังมา
เอาตรงกลางๆเลย
คือมันเบี้ยวไงของเรามันเบี้ยว ไม่ติดมัน
ขึ้นอีกขึ้นขึ้นน้องขึ้นขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นอีกนิดนึงขึ้นอีกนี่ขึ้นอีกอ่ะขึ้นอีก
อีกทำไม
เดี๋ยวตรงนี้มันเหลือไงพี่
นั่นแหละ
ด้านล่างอะไม่เห็นเหรอ
เนี่ยนะ
มันเอียงอะ
คือว่าที่ที่จริงอ่ะถ้าถ้ามันถ้าสติ๊กเกอร์ได้มันจะ แนบ
เฮ้ยมันต้องตรงกันนั้นนี่พี่ลายเนี่ย
เนี่ยเนี่ยต้องตรงนี้
ใช่ใช่
นี่ที่จริงต้องอย่างนี้
ใช่
แต่มันคือโค้งอ่ะมันไม่ได้ไงเข้าใจไหม
เออ ใช่เพราะมันต้องรับลูกตรงนี้
อืม
เอ้ยไม่ได้วะแฮมอืม ไม่รับลูก
ค่ะ
ไม่มีใครเขามานั่งมองขนาดนั้น
อืม
อันนี้คือติดติดให้มันได้กึ่งกลางทั้งหมด
วันนี้เขาซ้อมเต็มเลยอะสนามที่ไปอะ
ที่ไหนครับ
กุดแก๊สอะ
อืม
พี่เข้มอยู่ร้านเหรอ
อืม
เดี๋ยวไปกินด้วย
ไอรินไอรินก็อยู่ร้านตอนนี้
ฮะ
ไอรินก็อยู่ร้าน
เดี๋ยวไปกินด้วยหิวข้าว
แล้วผ้า
ผ้าอยู่นี่นี่
ผ้าโจเอาผ้าไปไหนอะ
นี่อยู่หน้ารถนะ
ด้านหลังพ่อ
นู่น
สีเขียวอ่ะ
วันนี้โจว่ายน้ำสองกิโล
ใช่เหรอ
หยอกเล่นเหรอ
แต่ไม่เอาคุย
เนี่ยถ้ายิ่งดึงมามันก็ยิ่งติด เพราะอันนี้มันมันไม่เข้าโค้ง อันนี้คือเข้ารูปติดแบบเข้ารูปนะ
โอ้สนุก
เฮ้ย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 จอดไม่ได้นะเดี๋ยวล้ม
โจ
ล้มนะ
น้องจอย เก็บกระดาษ เก็บกระดาษหน่อยลูกป่ะ เอาทิ้งถังขยะหน่อยเดี๋ยว
พี่จอยหายแล้วเหรอ
หายแล้วหมอนัดผ่าตัดแล้วนิ้วในที่ไหนนะเข้ม